รู้หรือไม่ว่าทำไมต้องประกอบคอมกับ iHAVECPU แอดมินตอบไวพร้อมตอบทุกข้อสงสัยของคุณ มีผล test ให้ชมกันด้วยโดยพี่เปา iHAVECPU test เองกับมือ งานคุณภาพด้วยช่างประกอบมืออาชีพ เช็ค คิว ซี และจัดส่งด้วยขนส่ง ดี เอช แอล แถมลดไปอีก หนึ่งพัน บาท เมื่อรับคอมที่ร้านทั้ง ห้า สาขา ไม่ว่าจะเป็นนครนายก รามอินทราบางพลัด เดอะโฟร์ รังสิต
และสาขาล่าสุดบางแสนนั่นเอง และอีก สอง สาขาใหม่ส่งท้ายปี ติดตามกันได้เลยครับ รออะไรอยู่ล่ะฮะ มาช็อปกันได้เลยที่
iHAVECPU ครับ เครื่องนี้สุดแล้วฮะ สี่แสนสองหมื่น จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHave ด้วยแล้วกัน แล้ววันนี้ครับ มารอบดึกครับ สังเกตดูเวลาครับ ทุ่ม สี่สิบห้า นาทีครับ ลูกค้าเอาเครื่องกลับมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ต้องไปส่งแล้วฮะนะนี่คือการรีวิวแบบเร่งด่วน ผมเองก็เพิ่งอาบน้ำมา ผมผมมันต้องเซ็ตฮะ ดังนั้นนี่คือเวลาทุ่ม สี่สิบห้า ครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นเรามาดูเครื่องนี้กันครับ ที่ว่ากันว่าสุดเหลือเกินนะฮะจาก iHAVECPU นั่นเองครับ ซึ่งลูกค้านั้นเอาไปทำงานด้าน สาม ดี เอาไปทำงานเกี่ยวกับระบบมัลติมีเดีย ระบบแบบ Entertain ทั้งหมดเลย ควบคุมมัลติมีเดียทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยสเปคที่เขาต้องใช้เนี่ยเรียกได้ว่าสุดในรุ่นพอสมควร ไม่พอสมควรครับสุดเลยฮะ อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยครับสำหรับ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้ครับจะเป็น AMD Ryzen Threadripper ห้าเก้าเจ็ดห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ ตัวนี้ถ้าถามว่าเป็นตัวรองท็อปใช่ไหมคำตอบคือใช่ เพราะว่าตัวท็อปสุดแล้วมันคือ ห้าเก้าเก้าห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ แต่ว่าตัวนี้คือ สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread ครับ สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread ความเร็ว สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ Max Boost นั่นเองมาพร้อม cache ที่มโหฬารถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกนี่คือ ซี พี ยู ตัว Threadripper ที่ว่าเป็นตัวรองท็อป ปัจจุบัน เจ็ดพัน ซีรีส์ก็ยังไม่ออกเนาะ ตอนนี้ก็เป็น ห้าพัน ซีรีส์ก่อน สำหรับตัว motherboard ครับ จะเป็นตัว Socket ที่เป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ แปด ครับ ASUS Pro WS WS คือ Workstation ครับ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ อี เซ็ก เอส อี Wi-Fi ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดระดับท็อปๆของ Socket นี้คือ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ นี่เลยก็ว่านะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบโอ้โห ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะสุดไปไหนอยู่แล้วฮะมุมนี้ฮะดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้เรียกได้ว่าเมนบอร์ดนั้นคือสุดอยู่แล้วนะ ทุกครั้งที่ผมประกอบเครื่อง Workstation นะ ผมมักจะใช้กับเมนบอร์ดตัวนี้ที่เป็น Pro ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ อี เซ็ก เอส อี Wi-Fi ตรงนี้นะครับ Pre-mount อยู่แล้วเนาะไม่ต้องบอกเยอะนะครับ ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ สาม ตัวครับ Ethernet เนี่ยพอร์ต แลนเนี่ย สิบ กิกะบิตเนี่ยพอร์ตเดียวว่าเยอะแล้วนะ นี่ล่อมา สอง พอร์ต พอร์ตละ สิบ กิกะบิตก็คือสุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตัวแรมครับ เป็นขนาด หกสิบสี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ถามว่าทำไมต้องใช้ ดี ดี อาร์ โฟร์ เพราะว่ามันเป็นซ็อกเก็ตอยู่ใน ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ นี่คือตัว Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล ครับ หกสิบสี่ กิกที่บัส สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล คราวนี้ต่อมาตัวการ์ดจอฮะ แน่นอนครับ ชุดนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นชุดน้ำระบายความร้อนแบบ Open Loop ฮะหรือว่าชุดน้ำระบบเปิดทั้งหมดนั่นเองดังนั้นชุดน้ำจะเป็นชุด loop ของการของมันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ดจอและตัว CPU ครับ ตัวการ์ดจอนั้นจะเป็นตัว iChill by Inno ทรี ดี GeForce RTX สี่พันเก้าสิบ ตัว Frostbite นะครับ เป็นชุดน้ำระบบเปิดจากโรงงาน Alpha Cool ดังนั้นเนี่ยถ้าเคลมก็เคลมทั้งอย่างนี้เลย สมมติถ้ามีปัญหาแต่มันไม่มีปัญหาหรอกตั้งแต่ขายมาเป็น สิบ ใบแล้วตัว Frostbite เนี่ยไม่มีปัญหาและอย่าหาว่ามันเป็น Inno ทรี ดี เพราะว่าตัวนี้มันแพงกว่า อาร์ โอ จี Strix ซะอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปฮะ Storage ครับ Samsung ครับ เก้าแปดศูนย์ Pro สอง เทราไบต์จำนวน หนึ่ง อันฮะ Power Supply เนี่ยจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์จาก Corsair ว่ากันว่า Power Supply ที่ดีที่สุดใน Corsair เนี่ยมันคือตัวนี้นั่นเองครับ Corsair เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย ไอ ฮะ หนึ่งพันหกร้อย ไอ นี่คือ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไทเทเนียมสุดไปไหนฮะ Power Supply ตัวไหนวัตต์สูงสุดล่ะในยี่ห้อ Corsair ตัวนี้วัตต์สูงสุดละมาตรฐานล่ะ แปดสิบ plus ไทเทสูงสุดละประกันสูงสุดละ สิบ ปี ปรับไฟได้ผ่าน ไอ คิว นะครับดังนั้นเนี่ยคือสุดเหมือนกันครับแล้วเคสเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเคสเนี่ยมันเป็นตัว Cooler Master ที่ไม่มีใครใช้มาก่อนน่าจะเป็นเคสที่เป็นเครื่องแรกของประเทศไทยหรือเปล่าฮะนี่คือตัวเคส Cooler Master ซี เจ็ดร้อย เอ็ม ดับเบิลยู เอช ที่โคตรใหญ่นี่ใหญ่มากนะเพราะว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า E เอ ที เอ็กซ์ เป็นเมนบอร์ดแบบ เอ็กซ์ แอล เอ ที เอ็กซ์ คือใหญ่กว่า E อ่ะใหญ่ชิบหายว่ากันเลยใหญ่แบบใหญ่มากๆอ่ะเออยิ่งกว่า Sunny Hellgrade อ่ะนึกออกว่าใหญ่จริงๆแล้วดูเคสเทียบกับตัวผมดิดูดิ ตัวเบิ่มนะโอ้ยิ่งกว่าอึ่งไข่ครับอึ่งไข่ว่าใหญ่แล้วฮะ Cosmos เนี่ยเป็นตำนานของ Cooler Master ในตระกูลความใหญ่โต ซึ่งในสายผมเด็กๆเนี่ย Cosmos เนี่ยใหญ่โตมากนึกว่าเลิกผลิตไปแล้วแต่ว่ามันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกบางคนอาจจะไม่ว่า Half เจ็ดร้อยนั่นตัวท็อปแต่นี่แพงกว่านั้นอีกเฉพาะเคส สองหมื่น อันนี้รู้มือเลยสำหรับตัว Cosmos ซี เจ็ดร้อย เอ็ม ฮะคราวนี้เราจะคุยกันต่อในส่วนของชุดน้ำชุดน้ำเนี่ยจะนำทีมโดย อี เค ทั้งหมดแล้วแยก loop กัน loop ใคร loop มันหมายความว่าหม้อน้ำนั้นจะเป็นของใครของมันทุกอย่างเป็น double ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีเขียวของการ์ดจอสีน้ำเงินของ CPU อย่างนี้และนำทีมโดย อี เค Water Block เต็มระบบยี่ห้อโคตรดังอยู่แล้วอันนี้นะครับตัวบล็อกครับจาก อี เค Quantum Velocity รุ่นที่ สอง ที่ระบายความร้อนให้กับตัว Threadripper ตัวบล็อกชุดน้ำไม่ต้องห่วงมาจากโรงงานของ Alpha Cool ที่เป็น iShield ถังพักน้ำที่ใช้ สอง จุดนะถังพักน้ำคือ อี เค Quantum Kinetic รุ่นใหญ่สุดรุ่นสูงสุดรุ่นยาวสุดที่เป็นกระบอกทรงกระบอกตรงนี้เห็นไหมปั๊มน้ำ ดี ไฟว์ แบบ double ในเมื่อถังพักน้ำมันเป็นรุ่นใหญ่สุดแล้วหม้อน้ำก็ล่อเอาตัวท็อปไปเลยครับ อี เค Quantum Surface ถ้าเห็นคลิปเงินเงินแบบนี้มันคือหม้อน้ำตัวท็อปนี่คือ อี เค Quantum Surface พี สามหกศูนย์ เอ็ม Black มองผิวๆเฮ้ยมันก็แค่หม้อน้ำธรรมดาแต่หารู้ไหมถ้าเราอ่านดีๆ Full Copper Full Copper ก็คือทองแดงทั้งก้อนไม่ว่าจะเป็น fin fin คืออะไรครับไอ้ยิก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 ที่อยู่ในนี้ tube คืออะไรครับท่อท่อก็ทองแดงฟินก็ทองแดงนะครับนี่คือหม้อน้ำ อี เค ทั้งหมดสองตัวของใครของมันชุดน้ำแสนห้าพันโอ้โหยังโหดอะ fitting ทั้งหมดนั้นเป็นของ อี เค Quantum Torque ทั้งหมดนะ fitting ทั้งหมด สิบแปด ตัว อี เค Loop Fan ทั้งหมด หก ตัวจะถูกเข้ามาใช้งานตรงนี้ อี เค Loop Fan สีขาวพัดลมตัวที่ท็อปที่สุดของ อี เค ครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ห้าร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันสามร้อย รอบ นี่คือพัดลมตัวท็อปสุดจาก อี เค แล้วมี fitting ต่างๆนานาอีกมากมายแล้วก็ตัววัดอุณหภูมิ Aqua คอมพิวเตอร์ที่เป็น Flow Digital ก็เป็น สอง จุดเหมือนกันเพราะว่าเรารวมชุดน้ำสองชุดไว้ในเคสเคสเดียวก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่แยกสอง loop ของใครของมันปกติแล้วเนี่ยเวลา iHAVE ประกอบเนี่ยอาจจะเป็น loop เดียวที่ระบายความร้อนทั้ง ซี พี ยู และการ์ดจอแต่ว่าเครื่องนี้มันดันเป็นแบบของใครของมันการ์ดจอชุดหนึ่งไปเลย ซี พี ยู ชุดหนึ่งไปเลยหายห่วงดังนั้นใช้ยาวๆเลยแล้วกันนะและคราวนี้ฮะการวางของเคสด้วยความที่ว่าเคสเป็นรุ่นใหญ่อย่างตัว Cooler Master Cosmos ซี เจ็ดร้อย เอ็ม นั้นด้วยความใหญ่โตมโหฬารและเราดูตรงนี้เรารู้เลยนะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือ Cosmos นะคือหน้าตามันเรียบๆง่ายๆแต่ที่มันทดแทนกันได้คือความใหญ่โตข้างหน้ามีไฟแถบ แอล อี ดี เขาเรียก แอล อี ดี strip แอล อี ดี strip เนี่ยตั้งแต่ต้นตรงนี้ฮะลงมานี่ฮะลงมาเส้นตรงนี้ครับแล้วก็ลอดเข้าไปแล้วข้างหลังนี่มี strip ตรงนี้อีกนะแล้วปรับไฟได้ด้วยและการวางของตัวเคสตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่จะวางข้างจอเพราะว่าปกติแล้วช่องต่อการ์ดจอจะออกด้านหลังใช่ไหมช่องต่อ motherboard จะออกข้างหลังนะพวกพอร์ตแลนเสียบ ยู เอส บี เราจะชินกับข้างหลังข้างหลังข้างหลังแต่ว่าอันนี้อยู่ข้างบนหมดเลยนะครับอยู่ข้างบนหมดเลยคราวนี้เราเวลาเราต่อเราก็ต้องแกะตรงนี้ออกมาเราจะเห็นพอร์ตเชื่อมต่อที่ครบทุกอย่างตรงนี้นะครับจะต่อเมนบอร์ดจะต่ออะไรก็ตามแต่เราต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถซ่อนสายได้เป็นเคสที่วางเมนบอร์ดค่อนข้างแปลกที่จริงแล้วมันก็ออกจากด้านหลังแหละแต่ว่ามันรวบออกมาหมดแล้วไงนั่นน่ะจะเสียบจะเสียบจากด้านบนหมดนั่นนะครั้งนี้สวยฮะแต่โดยรวมแล้วสเปคเนี้ย สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ราคาเท่ารถยนต์หนึ่งคันเครื่องนี้ซื้อไปทำงานอย่างแท้จริงเพราะว่า ซี พี ยู นั้นมันไม่ใช่ระดับแบบ mainstream เหมือน ไอ เก้า หรือว่า Ryzen เก้า ละใช่ไหม ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค ก็ยัง ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread อันนั้นรวม E core เข้าไปด้วยนะหรือว่า Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี พวกเนี้ย เจ็ดพัน ซีรีส์พวกเนี้ยก็ยังแค่ สิบหก core สามสิบสอง thread แต่นี่มันคือเกรด Threadripper Threadripper คือเกรดที่สูงกว่า mainstream ที่เราใช้กันอยู่นะ ไอ สาม ไอ ห้า เจ็ด ไอ เก้า หรือว่า Ryzen เจ็ด สามห้าเจ็ดเก้า พวกนี้อันนี้พวกนี้คือ mainstream ซีรีส์ Threadripper เนี่ยคือซีรีส์ที่บนกว่านั้นครับเอาไว้ทำงานนะอย่ามองว่าเอาไปเล่นเกมนะครับแล้วก็เคสน่าจะตัวแรกในประเทศที่ทำแบบนี้คิดว่าตัวแรกในประเทศแต่ไม่เพราะผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนทำเลยพูดตรงนะไม่เคยเห็นเลยเพื่อนเพื่อนลองค้นดูก็ได้นะครับ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ไม่แพงครับถ้าคุณใช้ทำเงินมันไม่แพงครับถ้าเครื่องนี้เอาไปทำแล้วเงินมันไหลกลับเข้ามาเป็นแสนเป็นล้านมันไม่แพงหรอกครับถ้าเครื่องนี้เอาไปทำงานแล้วสามเดือนมันคืนทุนสี่เดือนคืนทุนหรือว่าแม้กระทั่งงานเดียวคืนทุนก็เป็นได้ใครจะไปรู้ครับฝากกันไว้ด้วยครับ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เจ็บแต่จบจาก iHAVECPU ครับ
Dreams are all that I need. I finally see I can do so much better. Dreams about you and me, wearing hearts on our sleeves. I can do so much better. So, so, so much better. So, so, so much better. Dreams are all that I need.